สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาว FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมี RT 140 นะครับ
โอ้ผมติดปั๊มแล้วนะ
จะมาอัพเป็น 15โอ้โหยาวเกินหมดนอตอ่ะ
ยาวทุกอย่าง
โอ้ความลงโอ้ไม่ได้มั้ย ได้อยู่ฝั่งนี้ความลงอ่ะ
ติดฝา ติดปั๊ม
เดี๋ยวถามเจ้าของเขาดีกว่า มาจากไหนนะพี่
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรเอานี่คือมีกำแพงเหมือนกันดิ <laughs> อยู่แถวเดียวที่เดียวกันปะเนี่ย
ก็เขาอยู่แถวไหน
อยู่แถวไหนอำเภอเมือง
อ๋อผมอยู่เนี่ยตรง ไอ้โคกล้อนะครับวันไรดอนแตงนะครับ
อ๋อยังไปไม่ถึงนู่น
ยังไปไม่ถึงครับ
อ๋อมันเป็นไงพี่รถประกัน
มันแรงไม่พอ
อยากจะได้แรงกว่านี้อีก ต้องการกำลังใช่ไหม
เราต้องการกำลังมันเหมือนมันทื่อๆครับ
แล้วตอนนี้มีสปริงมีอะไรยัง
หลายปีได้แต่สปริงมาล้าแล้วเนี่ย
ดูก่อน
โอ้นะ
ดูสิล้ายัง อ้าวจับผิด โอ้โหมันอ่อนจริงว่ะ
ครับล้าแล้ว
สปริงของใครเนี่ย
ผมซื้อมาจากร้านตรงตลบบาทนะครับซื้อไป
อ๋อ
เปลี่ยนก่อนโหหลายปีแล้วครับ
ได้สปริงวาล์วมีป่ะเอ๊ะจะเพิ่ง
เขาเปลี่ยนมาครบชุดเลย
อ๋อสปริงวาล์วมีแล้ว
ครับครบชุดตอนนั้นนะครับ
ก็คือเมื่อก่อนคือปกติแรงดีโอ้
ครับ พอมาใส่อีแต่นนี่มันเหมือนมันทื่อๆมันเหมือนมันหวามไปเลยได้แค่เร่งในครึ่งเดียวเหมือน
อ๋อ
ตื้อๆไงครับ
อ่ะเดี๋ยวจะคือเปลี่ยนสปริงกันมาตัวชุดหนึ่ง
เราก็เปลี่ยนสปริงได้ไหม
โอเค เพราะว่ามันนานแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับมานานแล้วครับ
กี่ปีนะ10 ปี
รถ10 ปีมือหนึ่ง10 ปี
อ๋อ10 ปีทำเครื่องเหมือนยัง
ทำไปหุ่นแล้วครับ
อ๋อโอ้
เปลี่ยนไปไม่นานนะครับก็ประมาณสอง้
สู เจ้านี้ไม่ได้เลยอะ เครื่องกี่ปีนะ
ปีเดียวทำ10 หน
ที่หลายครับเปลี่ยนทำ
<laughs> โอ้นาทีใช่ไหมโอ้โห
จะเป็น
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนไปใช้อาทีเนี่ย
พวกเข็นมันอย่างเดียวพี่สมคิด
อ๋อ
เข็นมันอย่างเดียว
เห็นมัน
ครับไม่ลงน้ำไม่ลงอะไรเข็น
อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไหล่ชุดมาให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะอัพเป็นลูกร้อยนะครับ ลูกร้อยแล้วก็ใช้ข้อเหวี่ยงเดิมนะครับเป็นลูกของ NLR นะครับเป็นของ NLR ทั้งชุดเลยนะครับ ก็ตัวนี้มีประกัน3 เดือนนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดมีปัญหากินน้ำมันเครื่องหรือว่าอะไรยังไงก็ มาเคลมได้นะครับ แต่ว่าจะไม่รับประกันอยู่เรื่องเดียวคือขี้ดินเข้ากอง ถ้าไปย่ำน้ำอะไรเงี้ยนะแต่งั้นมันของแท้ก็พัง
ใช่ แต่นี่ก็ฝุ่นก็เยอะเลยนะ
เป็นที่ฝุ่นเหรอ
อ๋อฝุ่นก็
<laughs>
เหมือนย่ำนาเลยครับโอ้โห
อ๋อ ไอ้ฝุ่นกะขี้โคลนไหนไวกันเนี่ยสิครับ ฝุ่นเหรอโอ้โห
ฝุ่นเวลาเราดิ้นอะไรเนี่ย
อ๋อ ต่อกองสูงไงก็ไม่พ้น
ก็
ไอ้พวกนี้เราใส่กองแห้งจะดีกว่าพวกนี้ไหม เอาน้ำดีกว่าใช่ไหมถ้าฝุ่นนะ
นี่ดีกว่า
อืม นะครับเดี๋ยว จะให้เจ๊นะครับถอดฝาวาล์วเปลี่ยนสปริงวาล์วด้วย ทั้งชุดเลยเนาะ โอเค แล้วก็เปิดฝาหน้าเปิดฝาสูบเปลี่ยนแค่ปอกลูกแหวน
บอกว่าแหวนยังอยู่
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวจะไปเอาอะไรมาให้ดูนะครับ นะครับมาดูของที่จะได้นะครับ ก็มี ประเก็นฝานะครับ ตะกือของแท้นี่พี่ต้องเสียประเก็นฝาอีกนะ อันนี้เขามีแถมให้ในชุดเลย แล้วก็แหวนนะครับ นี่นะครับแบรนด์ NLR นะครับ นี่นะครับใครสนใจก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0961514564 นะครับหรือใครไม่สะดวก สั่งก็สั่งที่ผมก็ได้นะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ เขาวงเขาเหวี่ยงชักร้อยก็มีนะครับ สั่งได้หมดเลย เดี๋ยวจะแกะภายในให้ดูนะครับ นะครับนี่จะเป็นลูกนะครับลูก100 มิลนะครับนี่
ตัวเหล็กต้องเป็นสั้นพอ
เป็นแบรนด์ NLR นะครับ
ซื้อมาเป็นโล
แล้วก็
ขายไม่รู้
ปลอกนะครับปลอกแปลง
มันไม่ได้
อันนี้ไม่ต้องกลึงนะครับนี่เขาจัดการให้หมดแล้วนะครับ
ซื้อจนไม่รู้จะซื้อยังไงเลยนะ
อะไร ก็เดี๋ยว จะให้ดูตัวนี้หน่อยนะครับ
หนานิ้วครึ่ง
ไออย่างลูกสูบกับปลอกนะครับ ปกตินะครับถ้ามันเป็นปกติ มันจะต้องคอนได้นะครับนี่นะครับมันจะไม่ฟิตเป๊ะเหมือนมอไซค์นะครับนี่นะครับดูนะครับ ทำไมถึงต้องคอนได้ขนาดนี้นะครับเพราะว่า เวลาเราใช้งานนะครับเครื่องมันร้อนปุ๊บนะครับลูกสูบมันจะบวมนะครับ มันจะบวมมันจะขยายนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเขากึ่งมาพอดีเกินไปนะครับ เวลาใช้งานนะครับมันจะติดนะครับลูกนะครับ พอมันร้อนมากๆนะครับดูนะครับดูความหลวมนะครับนี่ ของแท้ก็แบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นแต่เฉพาะแบรนด์นี้นะครับ ของแท้ก็หลวมเหมือนกัน นี่นะครับดูนะครับนี่ ปล่อยทั้งล่วงเลยนี่นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับตัวนี้นะครับ คือไม่กินน้ำมันเครื่องแรงอัดดีจบนะครับ ตามนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก็รอรื้อนะครับแล้วก็จะยัดปอก แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับ
จุดโดนรอนล่ะ
นะครับตอนนี้ก็รื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ดูสปริง เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสปริงตัวใหม่นะครับที่ว่าจะใส่เข้าไปแทนตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวรอ ให้เจ๊เอมาล่างนะครับเดี๋ยวก็จะใส่ปลอกนะครับ ของเดิมเริ่มกินน้ำมันเครื่องยังพี่
ไม่แมงไม่กินครับ
อ๋อยังใช่ไหม
ครับ
โอเค นี่จะเป็นลูกเดิมนะครับ นะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสปริงวาล์วด้วยนะครับ กลับไปเป็นชุดเลยโอเคนะครับเดี๋ยว ล้างแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ ชุดสปริงแล้วก็สปริงวาล์วสปริงกาวนานะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าไม่ได้แปลงอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าชุดอัพมันมีอยู่แล้วนะครับก็มาถึงก็ยัดใส่ได้เลย ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจนะครับชุดอัพนะครับก็ 2,800 นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ถ้าเกิดมาเอาเองก็ราคานี้นะครับแต่เกิดว่ามีคนสั่งจะสั่งไปใส่เองก็คือจะมีค่าส่งนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้นะครับได้ประกอบเข้าไปแล้วนะครับก็สรุปแล้ววาล์วมันรั่วนะครับวาล์วมันรั่วเลยต้องเอาออกมา สปริงไม่ใช่ของมัน ตัวเนี้ยถอดออก วาล์วรั่วคราวนี้ก็ต้องมาบดใหม่นะครับ มาบดใหม่เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับเพราะว่าวาล์วมันเหมือนบ่ามันเอียงนะครับทีแรกนะครับ ก็เลย ใช้มีดปาดบ่าวาล์วใหม่นะครับ มีดปาดบ่าวาล์วใหม่ปุ๊บ แล้วก็เอาวาล์วใหม่มาบดนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เปลี่ยนสปริงแป๊บนึงนะครับใส่สปริงให้ผิดตัวนะครับ นะครับเดี๋ยว เอาไปใส่ใหม่นะครับ ก็เมื่อกี้เห็น
มีรถไอ้รถมีเทรลเลอร์มาไปเกี่ยว
ช่างเอกบอกว่าลูกปั๊ม ทำท่าไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเมื่อกี้วาล์วมันรั่วเลยนะครับเดี๋ยวลองเอาวาล์วใหม่ลองดู
ผมวิ่งกันบนถนนนะพี่เลย
ไป
ต่างกันเยอะว่าวิ่งบน
เดี๋ยวให้ผมใส่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ลองติดดูใหม่นะครับ
50วิ่งก็เยอะ
โอเคนะครับ
วิ่งกว่าใช่ไหม
อะไรเลยละ
ครับตอนนี้ก็กำลังใส่นะครับต้องหมุนอัดลมนี่ไหมเอก ไม่รั่วแล้วบ้าง
เอากิมล็อกเปล่าเอก
เอามา
กิมล็อกมาสามตัวไอ้ต้องคนมันไปหมดเลย
ไม่มีลมสักฟอดเลยนะ <laughs> วาล์วมันคดตัวเก่า
บ้างอะไร
ไม่แต่ไปอย่างเงี้ยเสียงเหมือนเดิมนะโดนจับได้เลยเนี่ย <laughs> ไหนแกไปทำอะไรมากัน <laughs> เสียงเหมือนเดิม เดี๋ยว
เสียปั๊มเลย
ฮะ
จะเสียปั๊ม
เดี๋ยวลองดูก่อนเพราะว่ามันรั่วเมื่อกี้แต่ถ้าหมุนบึ้มเดียวติดก็จะได้ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ช่างเอกใส่แป๊บนึงนะครับ นะครับตอนนี้ก็ ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดยังติดไปแล้ว
ไม่ติด
<laughs> ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าจะติดง่ายหรือเปล่า ลูกใหญ่เสียงเหมือนเดิมไหมก็อย่างนี้แหละ
ก็เหมือนเดิมเลย
เหรอ พี่มีท่อมาป่ะ
โอ้ไม่ได้เอามา
อ๋อไฟแก่น
อ๋อ
แต่งไง
นี่แต่นะ
ใส่ก็ไม่ได้
แจ๋ง ทีแรกจะถอดท่อมันมาแหละมันติดอยู่อีกคันนึงเครื่อง115เลยเอ๊ะไม่เอามาทางน่าจะมีอยู่
มีควันขาวด้วย เฮ้ยเราทำแคมป์เหรอวะ มันมีกรณีสองอย่างในควันขาวเงี้ยหนึ่งว่าฉีดก็ปั๊มไม่ดีแต่สองอย่างนั่นเนี่ย ที่มันจะมีควันขาวได้ มาเดี๋ยวมาดูนะครับว่า เสียงประมาณไหนนะครับ
ท่อมันน้อยนะ
โอ้มันเป็นที่ท่อเลยท่อมันเป็นท่อไอที
ใช่ ท่อมันใช่
ลองกำลังไหม ลองดูไหม เดี๋ยวจะให้ช่างเอกลองกำลังดูนะครับ ว่าเสียงจะประมาณไหนเสียงมันไม่เขกเลยอ่ะ โอ้เฮ้ยสู้ดิเลย
เอาไม่อยู่ครับ
ฮะ
เอาไม่อยู่
เออ หวัดดีจัง
ได้เลย
แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะมันก็ดีดสู้ดีแล้วเนี่ย โอ้ยแสบจมูก เป็นไงช่างเอก
ได้
<laughs> ได้ครับ
ได้หมดเนี่ยใครมาเครื่องไหนก็ได้
เออ
มาทำให้ดูเนี่ยได้ไหมเล่าเอา
เหมือนไม่ได้ขันในน็อตลูกกิ้งอ่ะ
ไม่ได้ขันนะเดี๋ยวขัน
โอ้หวันจัง
เอาดับเลยเปล่า
เฮ้ยไม่ต้องดับอันนี้พอ
ไม่ดับว่ะ
ดับแล้วดับแล้ว
ไม่ดับว่ะ ดับก็พอดี
แต่มันเป็นตุ้มสามก้อนนะครับตัวนี้นะครับมันเลยดีดขึ้นไวนะครับ ถ้าเกิดตุ้มเบามันจะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะครับ แต่อย่างเงี้ยเปลี่ยนแน่เสียงอ่ะตอนเนี้ยมันไม่ปอดปอดปอดแล้วอ่ะ
ใช่ไม่ฟอดไม่ฟอด
เนี่ย ถ้าวาล์วดีนะถ้าหมุนระดับปุ๊บแล้วตีกลับปุ๊บอย่างเงี้ยนะใช้ได้บางตัวมันตันวาล์วรั่วมันจะฟอดฟอดไปหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่จึ๊กเลยบางคันนะ
อันนี้มันเงียบไปเลยนะ
ฮะ เอาเลย อ่ะก็ ถ้าเกิดอยากจะให้แบบควันมันบางหรือว่าไอ้มันคือเสียงให้มันเขกขึ้นอะไรแบบเนี้ย มันต้องโละปั๊มหัวฉีดใหม่ พอดูแล้วมันน่าจะแย่อยู่
แต่ปั๊มอยากจะเปลี่ยนปั๊มอะไรไม่รู้
ถ้า จะเปลี่ยนเลยใช่ไหม
อยากเปลี่ยนเลย
อ้าวได้
ลองดูตอนงบเท่าไหร่แล้วพี่
ยังไม่พอหมื่นเลยพี่
เอาหมื่นผมเอาพี่เขาพี่แล้วผมขี่เครื่องเก่า
เดี๋ยวผมลองทำบิลดูก่อนว่างบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาเตรียมเงินมาไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ยังไม่ได้ถอนประตู
โอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะอัพเครื่องหรืออยากจะโมแบบไหนจะแปลงอย่างไรก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ 0873127989 นะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ